นาย นาย มันไปหยังนี่ โอ้ขึ้นมาเบิ่งกระดู ใบหยังผู้ใดส่งมา
อิหยัง ฮะ
เพิ่นส่งใบหยัง ฮะ
อิหยัง แม่นหยัง
นี่แหละใบหยังเพิ่นหนังสือหยังนี่
เอาผู้ใดเอามาให้ผู้ใดเอามาให้ยาย
จักแล้วบ่รู้จักนำเพิ่น
ใส่
จักไผเอามาให้แล้ว เพิ่นส่งมาให้แต่เงินบ่ล่ะ
ถามหาแต่เงินแท้ มานี่เดี๋ยวสิแกให้เบิ่งซะน่ะ
เอา
เดี๋ยวสิแกให้เบิ่งสิแกให้เบิ่ง ได้เงินบ่ได้เงินก็สิเบิ่งล่ะเนาะ ยายทายดู ทายดูว่าอิหยัง
จักแล้ว
เอาคิดว่าเป็นหยังนี่
จักแล้วมันไม่หยังแล้วจังว่ายายอยากเบิ่งนำแล้วยายอยากเบิ่งเพิ่นคืออาดีแท้ซั่น เพิ่นคืออาดีแท้
คือปิดดีแท้
อยากเบิ่งนำ เพิ่นส่งส่งเงินมาให้ อาดีปานนี้
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเอา
บ่รู้จักนำเพิ่นแล้วเห็น จักผู้ใดแล้วส่งมา
ของมาจากเมืองนอกพุ่นเด้นี่
จักแล้วขอเมียงน้องเมียงหน้าแล้ว
เมืองนอกเมืองนะ
บ่รู้จักนำเพิ่น
โอ้นี่เปิด
แกยาก มีหยังล่ะเงินหรือทองคำ
ครับ ทองคำ
<laughs> ทองคำบ่
นี
แหม่ มึง
โอ้โลโลโล นี่นี่ โลเกียรติยศ
เนี่ยโอ้
นี
จักนำเพิ่นเลย
่
คักสบาย
เงินเงินเงิน
เงินสิเงินเงินเป็นทอง
เอาเงินตัว เงินตัวสีเงินแม่ เงินตัวสีเงินแม่นี่ ผู้ใดเอามาให้ยายหูจักบ่นี่
บ่แล้วบ่รู้จักเพิ่นแล้วจักไผเอามาให้แล้ว
บริษัท YouTube
จักบริษัทหยังแล้ว
บริษัท YouTube เพิ่นส่งมาให้เดี๋ยวเพิ่นเขียนว่าอิหยัง เดี๋ยวสิอ่านให้ยายฟัง ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จอีกขั้นในด้านยอดผู้ติดตาม เรารู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมเฉลิมฉลองกับความสำเร็จของคุณ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่วงเวลารับรางวัล ที่น่าจดจำในครั้งนี้จะเป็นประสบการณ์อันแสนพิเศษสำหรับคุณ รางวัลนี้ได้รับการตรวจสอบและบรรจุบรรจุหีบห่อเพื่อการจัดส่งอย่างพิถีพิถันโดย บี อี เอ็น หากรางวัลของคุณได้รับความเสียหายในระหว่างจัดส่งหรือหากคุณมีข้อสงสัยไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามกรุณาติดต่อเราได้ที่ YouTube Creator at อีหยังนี่ อ่านมาจากไหนนี่
โอ้ยอ่านตัวน้อยไป
โซคันอีหยังนี่ <laughs> .com .com
โอ้สาธุเพิ่นส่งมาให้แก
อ่านดูบัดนี้ยายอ่าน
อ่านบ่ได้หรอกว่าเห็นนุ่งปันเนี่ย
บอยายอ่านบัดนี้อีหยังนี่
โอ้ยอ่านบ่ได้
อีหยัง present อีหยัง <laughs> หมอลำอีหยังอ่านดูนี่
หมอลำจืนไกลลอยใจว่าเลขหนึ่ง
อ่านไหม
หมอลำใจเกินร้อยหนึ่งหนึ่งบอยศิริชัยจิแม่นบ่บอย
บ่แม่น อ่านไหมอ่านไหม
ยังกันนะ
หมอลำ
หมอลำใจเกินร้อยหนึ่งหนึ่งหนึ่งยังเช่น
ครับ for อหย่างพัด
จักแล้วเจ้าใจจะไม่อ่านมึงเข้าไป
Subscribe โล YouTube เพิ่นมอบโล่ให้ว่ามีผู้ติดตามครบหนึ่งแสนคน มาฮอดแล้ว
สู่ความเจริญ
แอดมิน สงสัยอยู่ว่าแอดมินเป็นหยังคือถือกล่องผ้าย่ายมาต้องมีอย่างพิเศษโอ้รู้สึกพิเศษมากนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่พิเศษอีหลีสำหรับผมซึ่งตอนแรกที่เริ่มทำ YouTube ก็บ่ได้คาดหวังอีหยังหลายครับก็คือทำไปเรื่อยๆเห็นมีหลายสิ่งหลายอย่างอยากนำเสนอให้พี่น้องนะครับเห็นศิลปินคนอื่นๆหรือช่องอื่นๆเพิ่งก็มี YouTube ในการ present ของตัวเองผมก็ลองทำแล้วก็เล่าเรื่องต่างๆเป็นคลิปนะครับเป็นการแสดงหรือเป็นวิถีชีวิตของผมก็จะมารวบรวมที่ช่องนี้นะครับหมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคลับพิเศษเพราะว่าผมบ่คาดคิดว่าสิมีมื้อนี้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผู้ติดตามเข้ากับประมาณ สองแสน คนแล้วครับก็ความสำเร็จนี้นะครับเพิ่นเอิ่นว่าความสำเร็จเด้ครับเพิ่นมอบโล่ให้เนี่ย YouTube บอกว่าเฮาสำเร็จแล้วเพิ่นจังมอบโล่ให้โล่ประกาศบอกว่าหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนี่สำเร็จมีผู้ติดตามครบ หนึ่งแสน ผมขอมอบโล่ เงินจาก YouTube ให้เป็นของขวัญสำหรับแฟนคลับของผมทุกๆท่านนะครับ พี่น้องแฟนคลับนี่ยายเบิ่งกล่องยายขอบคุณขอบคุณแฟนคลับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ที่เพิ่นมากดติดตาม
มีความสุขความเจริญในผู้ทรงมาด้วยจ้ะ
ผู้ส่งมา YouTube ไปแล้ว
มีความสุขความเจริญนะจ้ะ
ผู้ผู้ผู้กดติดตาม ผู้ติดตามชมให้เพิ่นมีความสุขความเจริญ
ผู้ติดตามมีความสุขความเจริญเจริญเด้อผู้ทรงมาให้ก็ได้
ครับ
ได้ก็ได้
ครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ
ขอบคุณหลายๆจ้ะ
ผมขอมอบโล่เงินจาก YouTube นี่ ให้เป็นของขวัญพิเศษสำหรับแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย ซึ่งบางคนติดตามมาตั้งแต่ตั้งช่องเปิดช่อง YouTube นะครับ จนมาถึงวันนี้ที่เฮาได้รับโล่นะครับ ผมรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่สุดเลยครับผมแล้วก็ติดตามกันไปเรื่อย ๆ นะครับ ผมก็สิพยายามรักษาผลงานนะครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าดีๆ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมทางช่อง YouTube ตลอดครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ ขอบพระคุณจากใจครับผมสวัสดีครับ